ครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับผมแล้วก็โก้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน map ชิกันจีน่าในเกม AOTTG นะครับเออ
แล้ว
ไปเราจะมาสำรวจ map กันนะครับซึ่งผมก็โหลดมาเล่นพร้อมกันนะครับ ก็ใส่สคริปต์มาพร้อมกันนั่นเองนะครับ โอเค ไม่รู้ว่า map นี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ยโก้พูดหน่อยดิเงียบกริบเลย
ชอบอยากอยากเงาเงียบแบบไม่เปิดคลิปไหมเอ้ยพี่เปิดคลิปไป
ไม่โก้เงียบไงเออทดสอบไงเผื่อเผื่อไม่บั๊กไง
ไม่บักหรอกมันไม่มีบักหรอกเว้ย
เย้ เออเออมาเราจะมา สำรวจแมปกันแล้วม้าพี่หายไปไหนวะ
เรื่อง
เนี่ยอยู่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
หน้าบ้าน
<laughs> โอเคไปเราไปสำรวจกันดีกว่าเพราะว่าแมปนี้เขาเรียกว่าใหญ่มากนะก็หาหายากพอสมควร หาหากัน
หาอาหารยากไอ้มีอาหารเด้อ
ไม่ไม่ใช่หาอาหารเอ้ยโก้บินไปนู่นละ
เสียสักอะไรจะทำเอ้ยติดบักเฮ้ย
เออเอามันเป็นแมปที่เขาสร้างเนาะมันก็ต้องเป็นบั๊กอยู่แล้ว อุ้ยแมปใหญ่มาก แมปชิกันชิน่านะครับก็เป็นอ่า ที่ที่แรกนะครับที่เอเลนเกิดแล้วก็เป็นที่ที่เอเลนจากนะครับเออนั่นแหละนี่คือพูดเศร้าๆเลย ไหนโก้ไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยอะไรก็ไอมินกันแหละ
เฮ้ยนั่นไงเจอละ
ฮะ
อ้าวสกูบี้ดูนายมาได้ไงเนี่ย ไอโก้เห็นในเสาข้างบนนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่จุดอันนี้ให้แล้วกัน
โอเคเห็นละ
มาถึงยังเนี่ย
มาถึงแล้วแยกกันสำรวจก็ได้ไง
เอ้ยแยกสำรวจมันมันเหรอเอ้ยแยกกันสำรวจงั้นนะเออโอเคถ้าเจอถ้าสำรวจหมดแล้วก็อ่าส่งสัญญาณแล้วกัน โอเคเราจะแยกกันนะครับนะฆ่าฆ่าไททันแล้วกันเพราะไททันในแบบนี้มีอยู่สิบสามตัวนะครับเราก็แยกกันฆ่าไททันแล้วกันนะครับโอเคไป <laughs> เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีบ้านพังด้วยอุ้ย พี่ทำดีว่ะ มีบ้านพังอยู่ตรงนี้ หนึ่งที่แต่ว่าไม่มีที่เตรียมแก๊สว่ะเสียดาย
นี่กำแพงนี่กำแพงกำแพงรูโบ
เออมันโบสองข้างเลยเว้ย น่าจะเป็นไลเนอร์วิ่งชน เฮ้ยมีผลิตอีกแล้ว นึกว่าพัง เพราะว่าช่วงนี้หลอนพังมากเลยเจออะไรก็พังหมด
นั่นมันเดอะฮักเนื้อ
เฮ้ย เอาแล้วโก้โก้ไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
โอเค ฆ่าเสร็จแล้ว โอเคตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนึกว่าอะไรเอ้ยเอ้ยก้อนเสกอะไรจะทำอีกแล้วก้อนหิน
เฮ้ย
เออเขาเขาขี่ม้านึก
บ้านโดนทับว่ะ เขาทำมาดีมากเลยนะเนี่ยโอ้โหรายละเอียดโคตรเยอะ เออโก้ฆ่าไททันรอไป
จะไปทางนี้ ละ
เฮ้ย
ที่เติมแก๊สเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
ดูในแมปแล้ว
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเอาจู่ๆไม่ก็มีตัวเหี้ยอะไรวิ่งตามมาด้วยเหี้ย
เฮ้ยนี่ไงอันนี้เป็นอ่าน่าจะเป็นท่าน้ำเอ่อท่าน้ำนั่นแหละนะเป็นตอนที่ อพยพนะก็ประมาณนั้น เป็นตอนที่อพยพนะครับเฮ้ยลงไปในน้ำได้ด้วยจะขึ้นก่อนบั๊ก นะเป็นท่าน้ำที่อามินแล้วก็เอ่อพวกอามินพวกอาเอเลนนะชอบมานั่งกันตรงนี้แล้วก็
โอ้ผมเองผมอามินเอง
เป็นท่าน้ำที่อพยพ แล้วโกอยู่ไหนเนี่ยอ่ะยิงแก๊สขึ้นไปละมา
ทางมาล่าบ้านเลยเนี่ย
โดนหินทับตาย เอเลนสั่ง เฮ้ย spoil ไม่เอาละเฮ้ย spoil เหี้ย
อี
spoil โดนด่าแน่นอนเลย spoil เหี้ย
ก็ตัดทางนั้นต่อไปดิ
ไม่ไม่ตัดหรอก <laughs> โดน spoil
ลงน้ำได้ไหมเอ้ยลงน้ำได้ด้วยวะ
ใช่แต่มัน bug ไงเฮ้ยโก้ปืนใหญ่วะ
ไหนว่าพี่พี่อะไร
เฮ้ย เฮ้ยปืนใหญ่ตรงนี้แล้วก็มีไททันเยอะด้วยเฮ้ยสวยสวยในเวลาทดสอบ
ไอพี่ตรงไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ตรงกำแพงเลย
ยิงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทดสอบความแม่นอยู่เว้ย
ยิงมาดิ
อื มยิงไปเลย อุ้ยโดน อุ้ย ตอนมันระเบิดนี่โคตรสวยเลยโก้เหมือนเหมือนแบบเหมือนพวกไททันกำลังแปลงร่างอ่ะ อืมอืมโคตรเท่ นี่ไงระดับนี้แหละ เดี๋ยวระดับนี้แหละโอ้โหแม่งเดินแม่งเดินแล้วโก้มาเดินแล้ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดวิ่งมาเลย
เฮ้ย ขับม้ามันขับยาก
เออ
เกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมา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 เอออย่างนั้นอย่างนั้นเออวิ่งมาเลย มาดิ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ระยะ นี่ เรียบร้อย
อ๋อ
กดจะฆ่าได้ เอาเอาเอา อะไรเนี่ย โกจมดิน
อี
<laughs> ไปละ bye bye ไปละ
ใน
ไปละเว้ย